นี่ครับวิธีการใส่ครับใส่ได้ทั่วเลยครับ
Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องสวนวิมลวัลย์ค่ะ วันนี้แม่อุยจะพาทุกคนไปใส่ปุ๋ยปาล์มกันค่ะ และก็ไปดูว่าต้นปาล์มตัวไหนขาดปุ๋ยสูตรอะไรนะคะ แต่ก่อนที่จะไปดูนั้น รบกวนให้ทุกคนนะคะ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ ไปดูกันเลย พ่อทำอะไรอะ
รับใบตัดหญ้าแบบกวาดล้างครับ จะไปตัดในสวนปาล์มหน่อยครับ วันนี้หญ้ารก เพื่อเตรียมจะใส่ปุ๋ย พอรับเสร็จแล้วนะครับ เราจะก็จะมาเปลี่ยนใบตัดหญ้าแบบกวาดล้างครับแล้วเอาใบตัดหญ้า ที่ตัดให้วัวออกนะครับ ดูขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับ
ตอนนี้เป็นช่วงบ่ายนะคะ ก็พ่อกำลังตัดหญ้าอยู่ในร่องปาล์มนะคะ เดี๋ยวแม่ตามไปดูค่ะ ไปช่วยพ่อด้วยนะคะ หลังจากตัดหญ้าเสร็จเราก็จะหว่านปุ๋ยเลยค่ะ พ่อจะตัดหญ้าใต้โคนปาล์มให้โล่งและก็เตียนก่อนนะคะ ก่อนที่จะหว่านปุ๋ยค่ะ ข้อดีของการตัดหญ้าก่อนหว่านปุ๋ยนะคะ ก็คือเมื่อเราหว่านปุ๋ยลงไปเนี่ย จะทำให้ธาตุอาหารนะคะ ซึมใต้โคนปาล์มโดยตรง โดยที่หญ้านะคะ จะได้ไม่ต้องไปแย่งธาตุอาหารจากใต้โคนปาล์มค่ะ ทำให้ได้รับสารอาหารโดยตรงและก็ทั่วถึงด้วยค่ะ รอบที่สองของการใส่ปุ๋ยนะคะ ได้ใส่พร้อมกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ช่วงเว้นสี่เดือนนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ พ่อได้เดินสำรวจดูนะคะ บริเวณร่องที่สองของปาล์มเนี่ยค่ะ จะมีหลายต้นนะคะ ที่มีทางใบจุดเหลืองแล้วก็ทลายขนเม่นค่ะ พ่อก็เลยจะต้องเติมบำรุงเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าพ่อใส่ปุ๋ยสูตรตัวไหนค่ะ สาเหตุนะคะก็เกิดจากน้ำท่วมขังนะคะ ต้นไม่ สมบูรณ์หรือรับปริมาณปุ๋ยในช่วงนั้นนะคะ ไม่เพียงพอค่ะ แล้วก็ จะทำให้เกิดทลายเน่านะคะ มีทลายขนเม่น ทางใบมีจุดเหลืองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีแก้ไขกันนะคะ ว่าจะทำยังไงค่ะ
นี่นะครับ สองกิโลนะครับ นี่ครับวิธีการใส่ครับใส่ได้ทั่วเลยครับ
ห่างจากโคนต้นเท่าไหร่ได้พ่อ
ประมาณเม็ด เม็ดครึ่งนะครับ นี่เราใส่
ระยะถึงทางใบใช่ไหม
นะครับไปต้นต่อไป
ล้อมรอบ ฝนตกครับ ดีจังไม่ต้องรดน้ำแล้ว ตกแบบปรอยๆชุ่มชื่นเลยค่ะ นะคะ บางสวนเขาใส่ที่ทางใบอ่ะพ่อ ใส่ได้ใช่ไหม รากมันก็ทั่วถึงด้วยใช่ไหม
ใช่
เออ แต่ว่าสำหรับสวนเราก็ใส่แบบประมาณนี้นะคะ แล้วแต่เทคนิคของแต่ละสวนด้วยค่ะ อันนี้พ่อใส่แบบนี้มาตลอดนะคะ เพราะว่าถ้าหว่านแบบนี้มันปุ๋ยมันกระจายดีค่ะ เพราะว่ารากของต้นปาล์มจะอยู่ทั่วเลยนะคะ สำหรับบางสวนก็ใส่เนี่ยที่ทางใบก็ได้นะคะ แต่เราถนัดแบบนี้มากกว่าค่ะ
ฝนตกสวยพอดีนะครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นชั่งมาแล้วนะคะ โดยประมาณกะนะคะ ที่ตักอันเล็กนั้นนะคะ ประมาณสองกิโลได้ค่ะ แม่เปียกมาแล้วค่ะ ฝนตก <laughs> ลุยงานช่วงฝนตกเลยค่ะตอนนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปใส่กัน ร่องนี้มีประมาณเกือบสามสิบกว่าต้นนะคะ แต่ว่าถ่ายให้ดูก็ ก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรีบถ่ายนะคะ ฝนตกเริ่มมาหนักแล้วค่ะตอนนี้ อืม ชุ่มพอดีเลย
อ่า
ไปเราไปพักกันก่อน
พักกันก่อนครับ ต้นนี้นะครับ เนื่องจากเราแทงทลายออกไปมากแล้วก็ ต้นนี้ไม่ขาดคอเลยนะครับเนี่ย เปลี่ยนแล้วนะครับออกเป็นดอกช่อตัวผู้ก็ถ้าขาดคอนะครับบำรุงด้วยสูตร สิบแปด สี่ หก นะครับใส่ต้นละครึ่งกิโล ใส่ปีละครั้งก็ได้ครับหรือว่าต้นละหนึ่งกิโลนะครับ ส่วนทางใบเหลืองนะครับมาดูต้นนี้นะครับ ทางใบเหลืองสีส้มเป็นจุดๆนะครับ นี่ก็คือขาด ตัวหลังนะครับ ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ เค โพแทสเซียมนะครับ
อ๋อแล้วถ้าใบ
ซึ่งมีอาการขาดไม่ไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้
แล้วถ้า
ก็พ่อได้บำรุงให้แล้วมาตามมาดูเลยนะครับ นี่เพิ่งใส่ปุ๋ยไปเมื่อกี้นะครับ ตรงนี้พ่อจะเติมให้ สามกิโลนะครับ
โอ้สามกิโลเลยพอ
อ่าสามกิโลตอนนี้พิเศษหน่อยเพราะดูทลายครับ ทลายจะเป็นหนามครับเป็นขนเม่นแล้วก็ลูกไม่อวบไม่ตึงนะครับ ลูกรีบ ก็เลยบำรุงให้ครับต่อไปก็ จะไม่นานครับทลายนี้ก็จะแต่งตึงขึ้นนะครับ นี่เมื่อวานครับพ่อเพิ่งแต่งออกไปสองทลายนะครับ
เอาไปขาย
ใช่ต้นนี้หนึ่งหนึ่งทลายแล้วก็ข้างหลังอีกหนึ่งทลายครับ
อ่าโอเค
อืม เนี่ยด้านหลังเมื่อวานเพิ่งแต่งออกไปนะครับ โอเคเนี่ยวันนี้ฝนตก ฝนตกพอสวยงามพอดีครับใส่ปุ๋ยไปก็ จะ ทำไปกิริยาทันทีนะครับคือไม่ไม่ชะล้างครับ คือฝนตกแบบปล่อยๆ ตกแบบสม่ำเสมอแต่ว่าวันนี้
พอแล้วต้นนี้ขาดอะไรไหม
ต้นนี้นะครับ ต้นนี้
ลูกตึงอยู่เนาะ
อืมสมบูรณ์อยู่มันยังไม่ขาดคอนะครับต้นนี้ครับ แต่เนี่ยครับดอกผู้ออกมาแล้วครับพ่อเลยเติมศูนย์ศูนย์หกศูนย์ให้นะครับ
อืม ชั้นสองค่ะ
อืม
เริ่มมาแล้วล่ะ
เริ่มมาแล้ว
ต้องอัดใช่ไหม
ใช่
อัดปุ๋ยอีก
เนี่ยวันนี้ใส่ปุ๋ยเสร็จมาแล้วนะครับ ทั้งหมด ใส่ไป
แต่ว่ามันก็สลับกันนะพ่อนะมันก็ต้องมีดอกผู้บ้าง
บาง บางต้นพ่อก็เสริมให้สามกิโลบางต้นก็สองกิโล ดูด้วยนะครับว่าต้นไหนขาดเราก็เติมให้ถึงนะครับ
อันนี้แล้วแต่ต้นไหนว่าจุดไหนขาดปุ๋ยสูตรไหนนะคะ
ตอนนี้ร่องนี้ก็เติมครบหมดแล้วนะครับ
ก็ ปุ๋ยที่เราหว่านไปเมื่อกี้นะคะเป็นปุ๋ยสูตรศูนย์ศูนย์หกศูนย์ค่ะเป็นปุ๋ยที่ละลายช้านะคะแต่ว่าวันนี้ฝนตกค่ะก็จะค่อยซึมไปเรื่อยๆนะคะใต้โคนปาล์มค่ะ ก็จะกินเปอร์เซ็นต์ละลายไปทีละนิดละหน่อยนะคะ พอเราเครื่องตัดหญ้าไปได้ไหม
ได้ เสร็จภารกิจแล้วครับวันนี้ กลับกันเถิด
สำหรับวันนี้เราจบภารกิจแล้วนะคะใส่ปุ๋ยนะคะช่วงฝนตกพอดีเลยค่ะไว้ติดตามเราใหม่นะคะว่าเราจะทำคลิปอะไรนะคะต่อไปค่ะ
บ๊ายบาย
ไว้เจอกันใหม่ค่ะ